ที่สำคัญคือลดค่าแรงพวกผมตั้งแต่ปี 63
ก็ต้องยอมรับว่าทางระบบราชการเนี่ย มันมีขั้นตอนกระบวนการที่มันช้า
วันนั้นเรามาเรียกร้องความเป็นธรรม
ลูกจ้างโรงงานปั่นฝ้ายย่านพระสมุทรเจดีย์นับร้อยร้องผู้ว่าถูกนายจ้างชาวอินเดียเบี้ยวค่าแรง โดยกลุ่มคนงานลูกจ้างบริษัท แอลฟ่าสปินนิ่ง จำกัดประมาณ 100 คน ซึ่งโรงงานนี้ตั้งอยู่ในซอยบัญชาอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ถือป้ายข้อความระบุว่า ผู้ว่าช่วยทีพวกเราถูกนายจ้างโกงค่าแรง บางป้ายระบุข้อความว่าผู้ว่าจ๋าพวกเราถูกนายจ้างกดขี่ค่าแรง เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายศุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้ออกมารับหนังสือด้วยตนเอง พร้อมรับปากจะเร่งดำเนินการประสาน แจ้งไปยังสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัด ให้เร่งดำเนินการติดตามเรื่องปัญหาของกลุ่มลูกจ้างให้แล้วเสร็จภายใน 3 วัน ซึ่งสร้างความพอใจให้กับพนักงานแยกย้ายกันกลับบ้าน นายวัชรินทร์ ก่ำภาพรหัวหน้าแผนกการผลิตส่วนหน้า ตัวแทนเพื่อนพนักงานกล่าวว่า พวกเรามากันวันนี้เพื่อมาเรียกร้องเรื่องของค่าแรงที่โดนบริษัทกดขี่ และใช้ประกาศทางบริษัท โดยมิชอบหลอกลวงครอบงำลูกจ้าง โดยเฉพาะได้ลดค่าแรงพวกเรา 50% ตั้งแต่ปี 2563 โดยอ้างว่าบริษัทขาดรายได้จากปัญหาการแพร่ระบาดโควิด และล่าสุดทางบริษัทมีปัญหาเรื่องไฟฟ้ามาตัดกระแสไฟ ก็จะมาลดค่าแรงพวกเราอีก 50% เป็น 25% นอกจากนี้ทางบริษัทยังปกปิดเรื่องเงินประกันสังคมและเงินที่หักไป ทางบริษัทใช้คำว่าเป็นเงินสะสม โดยทางบริษัทแจ้งว่าจะคืนให้ แต่ปัจจุบันพนักงานก็ยังไม่ได้รับ แม้กระทั่งเงินเดือนพนักงานก็จ่ายไม่ครบ โดยสัญญาจะแบ่งจ่ายให้เป็นงวดๆ แต่ก็ยังจ่ายไม่ครบ ทำให้ได้รับความเดือดร้อน
ที่สำคัญคือลดค่าแรงพวกผมตั้งแต่ปี 63 นะครับ แล้ว มีปัญหาเรื่องการไฟฟ้าที่เขามาตัดมาอะไร แต่ ก็จะลดค่าแรงพวกผมจาก 50% จากปี 63 เหลืออีก 50% ก็คือ 25% วันนั้นเรามาเรียกร้องความเป็นธรรม นะครับ ในเรื่องของเงินประกันสังคม ในเรื่องของอะไรต่างๆ ที่บริษัทได้หมกเม็ด ไม่ทำตามขั้นตอนที่ได้กำหนดเอาไว้เลยนะครับ มีเงินที่หักไป ใช้คำว่าเงินสะสมนะครับ หักไปสัญญาว่าจะคืนให้ก็ไม่คืนนะครับ ไม่คืนเลยเงียบหายไปนะครับ ถามหาเงิน ถามหาค่าแรงที่เราได้ปฏิบัติงานไปแล้ว ไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจน สัญญากันว่าจะออกเงินให้วันที่ 5 ที่ 20 ก็แบ่งจ่ายเป็นงวดเป็นงวดเป็นงวดอ้างว่าเขาแย่ แต่ถามว่าวันนี้เราต้องการมาขอความเป็นธรรมนะครับ จากท่านผู้ว่าให้เร่งรัดติดตามในส่วนของเจ้าหน้าที่แรงงาน
มันไม่ดีจากโควิดมาหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าทางระบบราชการเนี่ย มันมีขั้นตอนกระบวนการที่มันช้า นะอันนี้ก็ต้องยอมรับผิด นะก็มานี่ก็เดี๋ยวเร่งให้ นะครับแล้วถ้ามัน มันมีอะไรเนี่ยก็ส่งตัวแทนมาคุยได้ นะครับต้องการอะไรส่งตัวแทนมาไม่ต้องมาเยอะ
ขณะที่นายบุญเลิศแสงพันธ์ว่าที่สสสมุทรปราการพรรคก้าวไกลเขต 8 พระสมุทรเจดีย์ซึ่งได้เข้ายื่นมือช่วยเหลือกลุ่มแรงงานดังกล่าวก่อนหน้านี้ก็เดินทางมาพร้อมกับนางสาวพนิดามงคลสวัสดิ์ว่าที่สสพรรคก้าวไกลสมุทรปราการเขต 1และนางสาวรัชนกสุดประเสริฐว่าที่สสสมุทรปราการเขต 2ได้เดินทางมารับฟังปัญหาและติดตามข้อมูลทั้งหมดเพื่อนำไปเสนอต่อพรรคในการแก้ปัญหาระยะยาวต่อไป
ปีแล้ว 3 ปี 21 วัน ปีแล้ว 3 ปี 21 วัน